สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับ ซี จี ของกูกากันอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม theHunter: Call of the Wild นะครับในวันนี้ผมก็จะมา review สั้นๆนะครับผมเกี่ยวกับ DLC น้องหมา BLOODHOUND นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนี้เองนะครับผมก็ทำการซื้อแบบ Day one ไปเลยนะครับเพราะว่าราคามันถูกกว่าที่ผมคิดไปตั้งเยอะเลยนะก็ประมาณหกสิบบาทนะถ้าที่ผมจำได้ ก็ หลังจากนั้นผมก็เล่นมาประมาณ สิบกว่าวันนะครับซึ่งประกอบกับช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ว่างเล่นเกมมากเท่าไหร่ผมก็เลยแบบ มีเวลาจับก็เล่นบ้างเล็กน้อยนะถึงแม้ว่าตอนนี้หมาของผมจะเลเวลยังไม่ตันนะครับแต่ว่าถือว่ายังผมก็พอรู้แหละว่าใน DLC นี้เนี่ยระบบน้องหมาเป็นยังไงมันมีอะไรยังไงแบบมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับผมก็ ในคลิปนี้ ก็จะมา review กันเพื่อประกอบการตัดสินใจสำหรับทุกคนทุกคนที่ได้เล่นเกมนี้มาไม่นานหรือว่ายังลังเลที่จะซื้อ DLC นี้อยู่ว่ามัน ควรซื้อดีไหมหรือว่า เอ่อจะปล่อยไปก่อนแล้วค่อยรอเซลล์นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาให้คำตอบกับพวกคุณเองนะครับ ก็หลักๆนะครับใน DLC นี้ก็คือ DLC น้องหมานะจะมีหมาแค่หนึ่งสายพันธุ์เท่านั้นอย่างที่ผมคิดไว้แต่แรกนะครับก็คือหมาสายพันธุ์ BLOODHOUND นะครับผมก็เลือกได้หนึ่งตัวเท่านั้นแต่ว่า เราเนี่ยสามารถมีน้องหมา ได้มากกว่าหนึ่งตัวในที่นี้ผมหมายถึงเราสามารถซื้อได้มากกว่าหนึ่งตัวนะครับในตัวแรกเนี่ยจะเป็นหมาเหมือนเหมือนหมาฟรีเลยจะเป็นหมาฟรีมากับ DLC นะก็เอามาเลี้ยงเอามาปั้นนะว่าอยากจะให้น้องหมาเป็นสายไหนนะก็อยากจะให้เป็นเพื่อนหรือว่าอยากจะให้เป็นน้องหมาเน้นใช้งานอย่างนี้นะครับผมก็ แล้วแต่คนที่จะชอบนะครับสำหรับผมเนี่ยเอาเน้นใช้งานครับผมก็ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์อะไรเนี่ยเราสามารถสานต่อน้องหมาทีหลังได้นะความแตกต่างก็จะขึ้นอยู่กับอุปนิสัยแล้วก็ skill ที่เราอัพนะครับจะสามารถเลือกอัพได้แค่หนึ่ง skill ต่อห้าเลเวลเท่านั้นนะครับอย่างที่ผมได้ทำคลิปเอ่อ overview อะนะที่พูดถึงเอ่อข้อมูลเบื้องต้นนะเกี่ยวกับ DLC น้องหมาใครยังไม่ได้ดูก็สามารถคลิกไปดูได้นะครับ ก็ในน้องหมานี้มีอยู่แค่สายพันธุ์เดียวก็คือ BLOODHOUND สามารถเลือกสีเลือกเพศของน้องหมาได้นะครับซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลอะไรมากแค่เพื่อความสนุกนะสำหรับทุกๆคนว่าอยากจะให้น้องหมาเป็นสีไหนอยากให้เป็นเพศอะไรก็แล้วแต่เลยนะแล้วก็เราสามารถตั้งชื่อได้ด้วย ซึ่งถ้าหากว่าเราปั้นน้องหมาตัวนี้มาพอแล้วเราอยากจะปั้นอีกตัวเราก็สามารถซื้อได้นะในหน้าต่างซื้อขาย ที่บ้านของเราเลยนะก็ราคาน้องหมาก็จะประมาณตกที่ สี่หมื่น สี่หมื่น บาทนะ สี่หมื่น บาทในเกมนะไม่ใช่สี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาทจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนเพิ่มเติมอีกอย่างที่หลายๆคนจะสงสัยก็คือเวลาเราสั่งหมาในการผิวปากหรือว่าหมาเห่าสัตว์จะหนีไปหรือไม่ซึ่งผมได้บอกไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าเสียงหมาเห่าไม่มีผลกับการตกใจของสัตว์ครับสัตว์จะทำเหมือนไม่ได้เป็นไม่ได้ยินเมื่อเราผิวปากหรือทำการสั่งหมาของเราสัตว์ก็จะไม่ได้ยินเช่นกันนะครับเรื่องนี้หมดห่วงไม่ต้องห่วงครับ ถ้าถามว่าน้องหมานี่มีส่วนช่วยเราอะไรได้บ้าง หลักๆเลยคือเป็นเหมือนเพื่อนร่วมเดินทางในขณะเราอยู่ในป่านะครับ ก็ถ้าใครที่เล่นคนเดียวแล้วรู้สึกเหงาๆเนี่ยมีน้องหมามาเดินเป็นเพื่อนเนี่ยผมว่าช่วยได้เยอะเลยเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแค่แบบเป็น เอ็น พี ซี โง่ๆที่มันเดินกับเรา คือน้องหมาเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ เอ็น พี ซี ที่เดินตามเราแล้วก็ทำตามคำสั่งเราเท่านั้นนะก็มันจะ ช่วยเราดมกลิ่นหนึ่งละ แล้วก็ช่วยเห่าเตือนภัยว่ามีอะไรอยู่แถวนั้นก็สามารถอยู่ตรงขวาล่างนะตรงขวาล่างเราจะมี indicator บอกว่า status ของน้องหมาตอนเนี้ยน้องหมาเรารู้สึกยังไงกำลังทำอะไรอยู่นะ ก็ในบางครั้งเนี่ยผมเจอสัตว์ใกล้แบบว่าเจอสัตว์ที่อยู่ใกล้ๆแต่ผมไม่รู้แต่น้องหมามันขึ้นว่า critical situation อะไรพวกนี้ครับผมก็สามารถแบบเออไหวตัวได้ว่าเออแถวนี้มีสัตว์อยู่นะอะไรประมาณนี้ครับก็อีกข้อหนึ่งก็คือไม่ว่าผมจะเล่น map ที่กว้างๆยิงสัตว์จากไกลๆประมาณสามร้อยเมตรหรือว่าซุ่มยิงใกล้ๆน้องหมาจะมีส่วนช่วยในการตามรอยได้ดีมากตอนแรกผมนึกว่าแค่ซุ่มยิงในป่าใกล้ๆแล้วก็ให้น้องหมาตามเนี่ยอันนี้จะดีกว่าแต่ที่ไหนได้ก็คือมันมันดีเหมือนกันนะผมลองทั้งใน map นิวซีแลนด์กับ map ของยูคอนนะครับก็ถือว่าใช้ได้ใช้ดีทั้งคู่นะครับน้องหมา ก็โอเคในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ตอนที่น้องหมากำลัง ดมกลิ่นเนี่ยน้องหมาก็จะทำการเห่าเพื่อเรียกเราให้เดินตามนะมันจะไม่วิ่งทางเรามากนะครับก็เป็นเหมือนว่าเนี่ยเออรีบๆมาเร็วพระเจ้ามนุษย์ ถ้าไม่งั้นมันจะหนีไปนะอะไรประมาณนี้ครับมันก็ผมว่าเออมันก็แบบมีความสมจริงอยู่นิดหนึ่งนะนิดหนึ่งแต่ว่า ความสมจริงนี้นะครับคุณจะได้มาตอนที่น้องหมา up level มากกว่าห้าเลเวลขึ้นไปนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน้องหมาจะค่อนข้างโง่แล้วก็ <laughs> เดินแบบงงๆนะครับผมก็เราต้องฝึกมันบ่อยๆนะในการแบบพามันไปดมกลิ่นเยอะๆเล่นกับมันเยอะๆนะครับ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ที่ผมคิดว่าผมสามารถ ปั้นเมื่อไหร่ก็ได้ก็เพราะว่า มันขึ้นและลดเร็วมากนะครับเรื่องความสัมพันธ์ ก็ตรงที่เป็นรูปหัวใจนะก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามระดับคือถ้าเราเล่นล่าสัตว์ไปสักสองตัวเนี่ย แล้วก็เราถ้าถ้าเราเน้นน้องหมาใช้งานอย่างเดียว ไอ้สามหัวใจเนี่ยจะหายไปเร็วมากแต่ว่าถ้าเราเล่นแค่แบบลูบหัวจับมือน้องหมาอะไรพวกนี้ครับแป๊บเดียวครับสาม สามหัวใจขึ้นเลย แล้วก็มีไอเทมอีกอย่างนะที่เพิ่มเข้ามาก็คือเป็นขนมของน้องหมานะครับตอนแรกผมคิดว่ามันแพงเนาะแบบอะไรเนี่ยหนึ่งชิ้น สี่พัน จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับก็คือเอ่อในขนมเนี่ยซื้อหนึ่งครั้งจะได้ยี่สิบห้าชิ้น สามารถมอบให้น้องหมาได้ตอนที่เราทำการล่าสัตว์เสร็จหรือว่าเราเก็บซากสัตว์ไปเรียบร้อยแล้วนะก็มอบให้น้องหมาไปจะเป็นการเพิ่มความสัมพันธ์นะครับ ก็ในตรงนี้แล้วแต่เลยว่าใครจะเน้นความสัมพันธ์ก็สามารถมอบให้น้องหมาได้แต่ผมไม่เน้นนะครับ ส่วนน้องหมา มีหน้าต่างคำสั่งมากมายนะครับ ก็คืออยากให้น้องหมานั่งหมอบอยู่นิ่งๆ หรือว่าจะเล่นกับมันก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งรวมไปถึง เป็นคำสั่งมอบขนมให้น้องหมาก็ได้ด้วยนะครับ ซึ่งจุดนี้ค่อนข้าง ช่วยเราได้เยอะเลย แบบว่าเวลาน้องหมาอยู่ห่างไกลอย่างนี้เราแค่กดปุ่ม B ปุ่มเดียวนะ น้องหมาก็จะวิ่งมาหาเรา หรือเวลาน้องหมาอยู่เฉยๆแล้วเราอยากจะเล่นก็กด B ค้าง แล้วก็ ใช้เมาส์วาดไปตรงเลือกได้เลยนะในวงนั้นจะทำอะไร หรือว่าเจอวิวสวยๆ หรือว่าเจอซากสัตว์ที่แบบนอนตายอยู่แล้วอยากให้น้องหมามีส่วนร่วมด้วย ก็สั่งให้น้องหมาหมอบลงหรือว่านั่งลง และหลังจากนั้นเราก็ถ่ายรูปได้นะครับ เอาละครับ อันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันคร่าวๆนะครับของ DLC น้องหมา ที่ ถือว่าช่วยได้เยอะไหมในการอำนวยความสะดวกในการล่าสัตว์ ช่วยได้แต่ว่าต้องปั้นน้องหมาให้ดีก่อนนะครับสักเลเวลห้าขึ้นไปเนี่ยถ้าเราจับทางได้น้องหมาจะช่วยเราได้ดีมากโดยเฉพาะเรื่องการดมกลิ่น ในช่วง หนึ่งถึงห้า เวลแรกผมสั่งให้น้องหมาไป ดมกลิ่น ซึ่งทำได้ช้ามากแต่ว่าพอขึ้นเวลห้าเวลสิบขึ้นไปปุ๊บแค่ บอกว่าให้ไปดมกลิ่น แต่ว่าเราต้องอยู่ใกล้ๆกลิ่นเลือดนะครับไม่งั้นน้องหมาจะไม่รู้แค่ประมาณเออเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเมตรแปดสิบเมตรพวกนี้ครับแค่กด B แล้วก็ให้น้องหมาไปดมกลิ่นน้องหมาจะวิ่งแบบวิ่งนำหน้าเราไปเลยแล้วก็แบบวิ่งวิ่งเร็วมากวิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งไกลด้วยนะ ซึ่งตรงนี้แหละมันจะเป็นส่วนช่วยที่ทำให้เรา ไม่ต้อง คลำหารอยเลือดด้วยตัวเองซึ่งบางทีเราอาจจะคลำหาไม่เจอ หรือว่าจะหลงทางไปเลยซึ่งตอนนี้ ซึ่งในส่วนนี้สามารถช่วยได้ แต่อย่างที่ผมบอกครับ ตัวช่วยในราคาแปดสิบห้าบาทลดเหลือหกสิบบาท อยู่ที่พิจารณาของทุกคนว่าจะยอมจ่ายหรือไม่นะครับผมสำหรับผมผมโอเคเพราะว่าราคามันค่อนข้างถูกเลยหกสิบบาท แล้วก็ถ้ามาพูดถึงเรื่องปัญหานะครับใน DLC นี้ ปัญหาผมเจออยู่ประมาณ อ่า สองสามอย่างแล้วกันเนาะอ่ะอย่างแรกเลยก็คือเราจะทำการปฏิสัมพันธ์กับน้องหมาเนี่ยยากมากเพราะว่าน้องหมาเนี่ยไม่อยู่นิ่งเลย ถ้าเราอยากจะปฏิสัมพันธ์กับน้องหมาตอนที่แบบ เวลาน้องหมาเจอพบซากสัตว์เนี้ยผมอยากจะชมมันก่อนก่อนที่ผมจะเก็บสัตว์แต่ว่าน้องหมาชอบไปนั่งซ้อนกับศพสัตว์แล้วผมไม่สามารถ interact มันได้ผมต้องเก็บไปก่อนหรือถ้าผมเก็บไปแล้วแล้วผมอยากจะเล่นกับน้องหมาน้องหมาจะทำการเดินวนไปเดินวนมา ซึ่งเราต้องสั่งให้น้องเขานั่งหรือว่าหมอบก่อนแล้วค่อยเล่นนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยค่อนข้างแบบน่ารำคาญอยู่เหมือนกันแต่ว่าสำหรับใครที่รับรับได้ก็ไม่มีปัญหาครับผม สอง ฟอนต์เปลี่ยนไปครับใน DLC นี้หลังจาก DLC ออกมาผมสังเกตเห็นว่าฟอนต์เปลี่ยนไปตรงขวาบนนะเวลาเราล่าสัตว์หรือเรายิงสัตว์เนี่ยผมเห็นได้ชัดว่าตัวเลขกับฟอนต์ตัวหนังสือมันเปลี่ยนไปและยิ่งถ้ามีชื่อที่สัตว์ที่มีชื่อยาวๆแล้วก็ตัวเลข ที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันจะทับซ้อนกันทำให้เราดูไม่รู้เรื่องนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นข้อผิดพลาดที่แบบ เกิดขึ้นจากทางทีมงานหลังจากอัปเดต patch DLC นี้ออกมานะซึ่ง ผมก็คิดว่าเขาจะแก้ไขในเร็ววันนะครับ ข้อบกพร่องที่สามนะครับ ยังมีบั๊กอยู่นะครับในการใช้งานน้องหมา สิ่งที่ผมเจอมาก็คือเป็นบั๊กที่ทำให้เกมล่มได้ และทำให้ผมอารมณ์เสียอยู่เหมือนกันก็คือ เมื่อผมไปยิงเป็ดกับกระต่าย มีสัตว์สองอย่างนี้ครับ เป็ดกับกระต่าย เมื่อผมยิงปุ๊บ ผมสั่งให้น้องหมาไปดมรอยเลือด พอสั่งดมปุ๊บ เกมล่มเลยครับ แต่ไม่เกิดขึ้นกับไก่งวง ซึ่งผมก็งงมาก ตอนแรกผมนึกว่าบั๊กนี้จะเกิดขึ้นกับสัตว์ที่เป็นสัตว์คลาสหนึ่งเท่านั้น แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับเป็ดแล้วก็กระต่ายเท่านั้นนะครับที่ผมเจอ ส่วนไก่งวงยังไม่มีปัญหา เพราะผมอลองใช้งานดูแล้วใช้ได้ครับผม แล้วก็บั๊กชนิดนี้ต้องรออัปเดตแต่แก้จากทีมงานก่อน ซึ่งตอนนี้ทางทีมงานได้ทำการ confirm ว่ารู้เรื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปก็จะมีบั๊กเพิ่มเติมเล็กน้อยที่ผมจะมาใส่ตรงนี้นะฮะ เพื่อจะให้ทุกคนประกอบการตัดสินใจว่าควรซื้อดีไหม แต่ว่าบั๊กพวกนี้เนี่ยก็จะส่งผลกับ gameplay หลักด้วยเช่นกันนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็น review เล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อ DLC น้องหมาหรือไม่ สำหรับผม ผมขอบอกว่าไม่จำเป็นต้องซื้อครับ ขอบอกเลยว่ายังไม่จำเป็น เพราะว่าหนึ่งคือมีหมาแค่ตัวเดียว ผมคิดว่ามันยังช่วยอะไรได้ไม่ค่อยมาก นอกจากแก้เหงา อันนี้พูดตรงๆนะครับ ส่วนสองก็คือไม่ว่าผมจะเล่น map ไหน เป็น map ที่อยู่ไกลๆพื้นที่กว้างๆหรือว่าเป็น map ที่ซุ่มยิงอยู่ในป่า ผมก็คิดว่าน้องหมาเนี่ยเหมาะสมที่จะใช้กับสอง map นี้ แต่ขณะเดียวกันก็คือผมเล่นมาค่อนข้างเยอะแล้วผมก็แบบตามรอยสัตว์อะไรพวกนี้ได้ค่อนข้างแม่นยำ ซึ่งเรื่องของน้องหมาเนี่ยไม่ไม่จำเป็นจะต้องใช้ อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะฮะเกี่ยวกับข้อมูลที่ผมจะนำมา review ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์หรืออยากจะมีคอมเมนต์เพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ หรือถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมอีกก็สามารถคอมเมนต์ในคลิปด้านล่างได้เลย ผมก็จะพยายามกดหัวใจแล้วก็ตอบทุกคนเลยนะครับเอาละครับวันนี้ ซี จี ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะนะครับ อย่าลืมติดตามกันเยอะจะได้มีคลิปทำกันต่อไป วันนี้ ซี จี คอมกูกาขอลาไปก่อน สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับ